ถ้าเราไปเลือกนึกถึงอะไรที่มันไม่ดีไปนึกจำอะไรที่มันไม่ดี แน่นอนว่า คุณจะ ไม่มีรอยยิ้มแน่นอน ชีวิตเรานั้นจะมีความสุขได้ ถ้าเรา เลือกจำแต่สิ่งดีๆ อย่างเช่น ตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ย เราได้ทำอะไรที่มันดีๆ แล้วเวลาเรานึกถึงอ่ะ มันทำให้เราแบบ ยิ้มบ้าง มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราเคยไปเที่ยวไหม เราเคย คืออะไรบ้างที่มันเป็นสิ่งดีๆที่ทำให้เรานึกถึง เนี่ย มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมฮะ ที่ทำให้เรารู้สึก ยิ้มแล้วก็มีความสุขกับมันอะไรอย่างนี้ ซึ่งสำหรับผมอ่ะ ผมจะนึกถึง ก็บ่อยนะฮะ มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา รู้สึกดีมีความสุขกับมันได้ อันนี้ก็มีคนคนหนึ่งได้บอกผมมานะ ถ้าเราไปเลือกนึกถึงอะไรที่มันไม่ดี ไปนึกจำอะไรที่มันไม่ดี แน่นอนว่า คุณจะ ไม่มีรอยยิ้มแน่นอน ชีวิตคนเราเกิดมาทีนึงก็ ต้องพยายามมีความสุขให้ได้เยอะที่สุด นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดี คือนี่คือมีพี่คนหนึ่งเขาได้บอกผมแบบนี้แหละ ซึ่งผมก็เอาคิด กับตัวเองมาตลอด แล้วก็พยายามคิดถึง คือพยายามยิ้มบ่อยๆ อะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยนะ ซึ่งวันนี้ก็จะฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนลองคิดดูนะครับ ถ้าเราเลือกจำอะไรที่มันดีๆ มันก็จะสามารถทำให้เรามีความสุขได้ใช่ไหมฮะ แต่ถ้า เราเลือกจำอะไรที่มัน ไม่ดีหรือมันอะไรแย่ๆที่เราแบบไปเผลอแบบไม่มีสติแล้วเราไปทำลงไปแล้วเราก็ไปคิดถึงมันเงี้ย นั่นแหละคือแย่เลย ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนลองคิดดูนะครับผม คิดถึงสิ่งดีๆที่เราทำบ่อยๆ มันจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับตัวเรานะครับ อย่าไปเผลอคิดถึงอะไรที่มันไม่ดีเยอะนะครับผม เผลอคิดถึงอะไรที่มันดีๆดีกว่า วันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ทุกคนคิดดูนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ทุกคนนะครับผม ผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ อยากจะ ให้กำลังใจเพื่อนๆพี่ทุกคน จากมุมมองของผมเหมือนเดิมนะครับผม แค่อยากจะให้เพื่อนๆพี่ทุกคน มีความสุขมีรอยยิ้ม มีความกดดัน มีความทุกข์ที่มันน้อยลง มีความสุขที่เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันก็จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผม วันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม มาแบบ ง่ายๆดีกว่า <laughs> บ๊ายบายครับ